พ่อสวัสดีค่ะ
โอ้
พ่อได้ยินอยู่บ่ค่ะ
ได้ยินได้ยิน
แนวทางจะเอามาให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นี่เป็นเลขความฝันหรือเลข ทำพิธีหรือเลขผีนางรำค่ะพ่อ
นางรำที่ส่งภาพไปเบิ่งนั่นแหละ
ค่ะ เพิ่นมาเข้าฝัน
ส่งวิดีโอไปเบิ่งมื้อเช้าเนี่ยเออ
เพิ่นว่าจั่งใดคะพ่อ
สดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อไปเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อืมเพิ่นว่าจั่งใดค่ะพ่อ
ไปเมื่อคืนนี่ก็ ลูกๆหลานๆไปก็เต็มกันนั่นแหล้วอันนี้ก็ไปขอเพิ่น
ค่ะ
ขอเพิ่นคือเก่า แล้วเพิ่นก็ลงมาบอกคือเก่า
ค่ะ ไปอยู่
บอกกับไป เพิ่นบอกกับเลขธูปนะก็ตัวเดียวกันเป๊ะเลยล่ะ
ไปอยู่ตีนเขาคือเก่าบ่พ่อ
ได้เบิ่งไปเลขธูปอ่ะที่ส่งไปให้
หนูว่าทันได้เบิ่งหนูว่าทันได้ซูมเบิ่งหนูโทรกลับเลย
<laughs> นั่นแหละ ขึ้นตามนั่นแหละบัดนี้ก็เลย ขอเพิ่น เพิ่นก็ให้มา แต่ว่าลูกผู้สองคนสามคนเนี่ยเขาถ่ายรูป เพิ่นเขาเห็นตั้งแต่เป็นปราสาทอยู่ทั้งหลังหลังศาลน่ะ
ค่ะ
มันเป็นปราสาทคือพนมรุ้งไหม
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นนี่งามแท้ว่าซั่นว่า
ค่ะ
แล้วก็อีกไอ้ หลานไผ่เห็นตั้งแต่สองสาวนุ่งสบายสีเขียว ตองกล้วยอ่อนน่ะ
ค่ะ
แม่คือพ่อศาสนาหนูบ่เคยเห็นจักเทื่อแต่หนูก็พ่อนี่ล่ะหนูย้านเด้ว่าซั่น
อืม
บ่ต้องย้านบ่ต้องเรียนหนีเด้อว่าซั่น บ่ต้องนั่นบ่ต้องกลัวดอกอยู่นำกันนี่ล่ะว่าซั่น
ไปนำกันจักคนค่ะพ่อ
อย่าไปเสียของเด้อว่าไปนำกัน5 6 7คนรถปิกอัพนึงอะนะ
อืม โอ้7คน
ก็เลยบัดพอแล้วเสร็จพิธีเพิ่นลงมาก็เอาน้ำล้างตีนล้างหยังเพิ่นขอ โชคลาภจากเพิ่น แล้วเพิ่นก็บอกแล้วก็กันซั่นก็ คับใจจังไดก็ให้ตามไปเข้ากับฝันเด้อว่าตามบอกผู้ใดก็ได้อยู่ในนี้ผู้ใดมีโชคดีก็หมู่ก็บอกมันรถเด้อก็ได้ว่า
ค่ะ
พอเมื่อคืนนี่ตอนตี 3กว่าๆสิเข้าตี 4นี่แหละ
ค่ะ
พอฝันว่า เห็นผู้หญิงสองคน มาเอิ้นเฮา
ค่ะ
ตาตา ตาลงมาหาฉันทีว่าซั่น เอาเป็นหยังอ่ะฉันมีของมาให้ว่าซั่น
ค่ะ
ของคนพี่กับน้องนี่แหละสองมีของมาให้ เอาอีหลาก็บ่ขึ้นมาถึงพี่ขึ้นมาไม่พอไปแย่พอลงไปตอนนั้นลำบากคนเฒ่ามาสนุกบ้านมันสูงว่าซั่น บ่ลงมารถหนูขึ้นบ่ได้ดอกว่าซั่น ลงมาวิจารางเนี่ยว่าซั่น
ค่ะ
เอากันซั่นก็พอก็ได้ลงไป พอลงไปแล้วผู้พี่ก็ให้หนึ่ง ให้เลขหนึ่ง
ค่ะ
ผู้น้องสาวให้เลขผู้รองสาวให้เลขห้า
ค่ะ
เออมีเท่านี้ละตาว่าซั่น นี่ละของที่สิให้ได้ว่าซั่น
อืม
เอาไปเด้อเอาไปร่ำไปรวยกันเด้อวางสิ แล้วเขาก็หันหลังให้เขาก็กลับเลย
เพิ่นให้แค่เลขสองตัวแม่นบ่ค่ะ
แม่นเลขสองตัวแต่เฮามานึก ได้เลยว่า ผู้หญิงมาสองคน ให้เลขหนึ่งกับเลขห้า มันก็ถือเลขกับตัวเลขถูกตัวนี่251นี่ว่าซั่น
ค่ะ อ๋อเลขธูป251
เออ เออเลขถูกมัน251วันนี้ลูกสะใภ้นั่นมื้อเช้านี่ขอเงินนำผัว พี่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 ขอตังค์หน่อยนั่นนะสิไปซื้อลอตเตอรี่ฝันดีมากว่าซั่นสงสัยโชคใหญ่เฮาว่าซั่น
ค่ะ
แต่เขาก็ฝันยังไงบ่ทันได้ถามเขาอยู่
ค่ะ
บ่ได้ตังค์นำผัวก็ไปซื้อได้สองได้คู่หนึงละมั้งลอตเตอรี่
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่
แต่เขาฝันยังไงบ่ทันได้รู้ถามผัวเขาเขาว่าบ่ทันได้ถามกัน
เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ตัวใดมาค่ะ
ได้เห็น251
อ๋อลอตเตอรี่ก็ได้251
แม่น
ที่เพิ่นซื้อได้251แต่ว่าพ่อบ่ทันถามว่าเพิ่นฝันว่าจั่งใดแม่นบ่ค่ะ
บ่
อ๋อ
อันถามแต่เขาฝันอย่างไรบ่ทันได้ถามรู้แต่ว่าได้251
อืมเลขธูปก็เป็น 251
เขาก่อนจะขอตังค์นำผัวนั่นว่าฝันดีครับสงสัยสิถือเกินรางวัลใหญ่อยู่ดอกเขาว่าซั่น
ค่ะ
ปกติลูกไผ่มันสิบ่เคยเล่นเลขมันสิบ่มัก
อืม
แต่งวดนี้ผิดปกติ
ค่ะ
เบิ่งมันสิเป็นจังได แต่ว่า1551นี่พอคิดมักลางซั่นเด้
ค่ะ จะซื้อได้บ่ล่ะพ่อคือดังแท้ <laughs> ดังดังเลข
จักแล้ว
1551นี่
มันดังอยู่ติ
ดังอยู่ค่ะมันก็มาจากทางอุดรมาหลายๆทางจั่งเลขแม่กายเนี่ยก็มา
เออ
สองมา29กับ15
อืม
นะคะก็มาคล้ายๆกันหลายอาจารย์อยู่จังอยู่ ที่หมู่สัมภาษณ์อยู่นี่ก็หลายอยู่
เออก็แล้วแต่โชคแต่ลาภเฮาแล้วเนาะแล้วแต่วาสนาเฮาแล้วเนาะคันซั่นเนาะ
5115 ค่ะค่ะ คันแม่นได้ก็คันแม่นบางสถานที่อาจจะรับได้ครึ่งเดียวจั่งใด
<laughs> เอ
สิ้มาคือเลขสาม
ย ไปเจอเลขอันนี้คือเก่าโอ้ตาย
ค่ะ
อืม
อืมเลขเพิ่นมาให้นี่ก็แค่ให้สองตัวหาให้15แต่ว่าเลขธูปนี่ก็เป็น251มันก็ส่ำเลขตัวเดียวกัน
ก็สำเร็จตัวเดียวกันกันตีปัญหาเพิ่นมาสองคนก็แสดงว่าเอาสองใส่
จ้า
เออก็เป็น251 อยู่ดี
155 จ้า
ตัดเอา ตัดเอาบอก FC บอกนั่น ตัดเอาบนล่างเอา
จ้า
เพื่อกันพลาดเนาะ
ค่ะค่ะคันตัดมันก็สิตัด25 21 51ประมาณนี้
แค่นั้นแหละบนล่างนั่นแหละ
ก็บ่หลายตัว
พอเลขแนวมื้อนี้เรากำหนดบ่ได้ส่วนแล้วแต่โชควาสนาไผมัน
ค่ะค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ เป็นเลข ผีนางรำนะคะมาเข้าฝันกับเลขธูปนะคะเลขธูปเพิ่นกระจุดอยู่ ตีนเขานะคะกับเป็นตัวเดียวกันนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งนะคะเลขธูปที่เพิ่นให้มานะคะ นะคะเป็น251นะคะนะคะเลขธูปเพิ่นนะคะ นะคะ251หรือเบิ่งอีกแบบหนึ่งคล้ายๆเลข6นะคะ251หรือ261พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณาซอยกันนะคะ นะคะ251หรือ261นะคะ ถ้าว่าเพิ่นส่งวิดีโอมานนทิยาพันเบิ่งนะคะ นะคะวิดีโอนะคะที่เพิ่นส่งมานะคะ นะคะเพิ่นก็ว่า251นะคะก็ตรงกันกับเลข นั่นอีกแบบหนึ่งคล้ายๆ6เด้อพี่น้องนะคะ251หรือ261นะ นะคะ นะคะ กสรุปนะคะแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์งวดวันที่1เมษายน2568เลขผีนางรำคือ15นะคะเลขธูปคือ251นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เลขตรงกันคือ5115นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะตัดเป็น12 152 25 2151ก็ได้นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์นะคะ